อ่า วันนี้นะครับ support น้องบีมวันนี้บอกเลยว่าเด็กสามคนมานะครับก็มา support พี่ดิวเหมือนกันนะครับคนไหนอยากได้นะครับกระปุกเล็กเดี๋ยววันนี้เอาราคาตาแตก
แปด
ที่รักวันนี้กระปุกเล็กนะ ทุกคนพุ่งตรงนะราคานี้หรอดนตรีมาครับกระปุกเล็กนะขายแค่พันกระปุกนะวันนี้สะดุดมากวันนี้เน็ตกระตุกมากนับสิบ
ใช่ เก้า
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดได้เลยค่ะ
ที่รัก กระปุกเล็กราคาพิเศษน้องไมค์ขอต้อนรับน้องไมค์คนเรียกหาแล้วไมค์ มากระปุกเล็กนะครับไมค์สวัสดีค่ะวันนี้มาเป็นแก๊งเลยที่รัก พี่ดิวบอกว่าฟิลมากินลาบบ้านพี่ชายฟิลมากินลาบบ้านพี่ซ้ายผู้ใดอยากได้จัดเลยครับใครอยากได้ครีมไข่มุกนะอีนเอาจริงเหรอ สองร้อยสี่สิบสองบาทกดตะกร้าครับ
อันนี้ได้ส่วนลดเพิ่มจาก TikTok ครับ
อะไรนะ
ส่วนลดเพิ่มจาก TikTok
TikTok จัดให้เหรอ
แม่ค่ะ
กดตะกร้าสิคะ
กดตะกร้าสิคะรออะไรล่ะคะกดตะกร้าค่ะ
คูปองหมดแล้วนะคะขีดเป็นราคาปกติแล้วนะคูปองหมดแล้วครับ
คูปองเพิ่มอีก TikTok TikTok เพิ่มคูปองอีก
เขาบอกว่าให้มายืนหนูยืนแล้วค่ะ
ไป
แรงมากอย่าแกล้งน้อง
ไม่ ไม่หนักมาก แดกอะไรมาลูก ไม่แบบโอ้โหเจ๊เจ๊นั่งก่อนเจ๊คนพิเศษเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปล่อยซีนที่ร้านกดตะกร้าเลย
กดตะกร้าค่ะ
ไม่เวลามานั่งมายืนหลายคนมันอุยุอายะเดี๋ยวเปิดซีนให้ไม่ วันนี้ทำไมต้องมาขายครีมไข่มุกพี่ทำไมไม่ขายอย่างอื่นล่ะลูก
เพราะว่าครีมไข่มุกมันเลิศที่สุดแล้วค่ะ
มันเลิศเลิศจริง
ไปสู้ลูกยืนแล้วทุกคนหนูยืนแล้ว หนูยืนแล้ว
ไม่แกล้งนะ
ไม่แกล้งหนูนะแม่ใครแกล้งหนูกดตะกร้าค่ะนี่คือการทำโทษ
อ่า
กดตะกร้าค่ะแม่แม่ค่ะ หนูยืนแล้วค่ะหนูส่งได้เท่านี้จริงๆ
อ่าขอตัวช่วยไหมคะ
ขอตัวช่วยค่ะ
ใครคะเลือกค่ะตัวช่วยค่ะ
เอา หายไปไหนแล้วล่ะเอาผู้การมาช่วยหน่อย
ผู้การช่วยค่ะ อ่าผู้การเดี๋ยวให้ผู้การออก step ก่อน
อ่า
เอาไป ไป
อ่าผู้การเต้นเป็นไหมพี่อยากเห็นผู้การเต้นสักหนึ่งแมตช์อะ
เต้นไม่เป็นเลยครับ
ทำทำท่านี้ได้ไหม
อ่า
อ่าลองลอง เออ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  เออได้ อย่างนี้ได้ไหมผู้การผู้การ ได้ไหมได้ผู้การเดี๋ยวพี่ฝึกให้เดี๋ยวพี่ฝึกให้
เหมือนกับครีมไข่ มุกตัวนี้นะคะ ครีมไข่มุกตัวนี้ ถ้าทาแล้ว สวยจึ้งปึ้งเป๊ะมากเลยครับ
ขอบคุณครับคนไหนอยากได้กดตะกร้านะครับหายสะดุดอย่างพี่เอง
หายแล้วครับ
เมื่อกี้คนมันเยอะไงผู้การ
ครับ
ผู้การอย่างนี้ดิ ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้ยน้องเต้นน้องพี่น้องใครอยากได้ครีมไข่มุกกดตะกร้านะครับทุกคนใครอยากได้ครีมไข่มุกกดตะกร้านะครับตอนนี้ไปแล้ว สองพัน กระปุกอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เอาเอาเอาดูดูด้วยได้ไหม ขอตัวช่วยไหมครับผู้การ
ขอครับ
สาวนางรำขอเชิญน้องมาล้างมาล้างมาล้างปอ ดูดูต้องมีมาเวลาหนูเข้าหนูเข้าฉาก โอเค เสียอีกแล้ว เออเออเออ เสียอีกแล้ว เหมือนมาสนองความต้องการเนาะเหมือนพี่ดิวชอบมาแล้วแล้วมาเอาน้องมาสนองความต้องการน่ะ พอทำอย่างนี้ได้ปะ อ่า กดตะกร้าครับ เฮ้ ขอตัวช่วยไหมครับ ดีมาดีฉากนี้เลยเร็วดีมดีม ดีมดีม ดีม ดีม ไอ้ยิน มา วันนี้ก็มีความสุขมากๆนะครับวันนี้จริงๆไม่ได้ต้องการเงินหรือยอดอะไรมากมายหรอกทุกคนแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวพี่ดิวเปลี่ยนฝ้ายผูกแขนให้ลูกมา มา เอากรรไกรมาตัดเส้นเดิม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เอามาแบบสนุก enjoy น่ารักน่ารักทุกคนขอบคุณมาก ใช่วันนี้หมอลำเปิดวงอ่ะพี่ดิวไม่ได้ไปเลยอ่ะ แต่ว่าติดงานไลฟ์สดกับน้องๆไง
นี่ก็พูดได้ค่ะ
มา มาพี่อินให้พี่อินใส่ให้หรือพี่ดิว มา เอาเอากรรไกรมีกรรไกรไหม มีกรรไกรไหม หลายคนบอกว่าให้พี่ดิวอ่ะเปลี่ยนฝ้ายผูกแขนให้น้องนะครับมาลูกสองคนก่อนสำหรับพี่ดิวนะครับตั้งแต่วันแรกเจอน้องผู้การกับน้องปอนะครับก็เอาเชือกฟางผูกให้น้องนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ามีพี่ดิวได้มา ช่วยเหลือแล้วก็สิ่งที่พี่อยากได้คือพี่ไม่ได้หวังอะไรวันนี้ จะยอดมากยอดน้อยไม่สำคัญครับมันสำคัญที่ว่าวันนี้ เรา support น้องได้มากแค่ไหนแล้วอยากให้น้องพัฒนาตัวเองนะครับไม่ว่าน้องจะเจออะไรก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับขอให้น้องเจอเรื่องราวดีๆนะครับวันนี้พี่อินมีไหมไม่มีเนาะ
สักครู่นะคะ
วันนี้ สำหรับปอปออยากปออยากพูดอะไรกับพี่ดิวตั้งแต่วันวันวันที่เราเจอกัน
ก็หนูก็ อยากขอบคุณพี่ดิวแล้วก็ ไม่ว่าหนูจะเจออะไรเจอเรื่องอะไรพี่ดิวก็ยังอยู่ข้างๆหนูค่ะ
แล้วก็สิ่งที่พี่สอนมัน
แล้วก็ขอบคุณพี่ดิวที่คอยเตือนคอยสอน คอยให้คำปรึกษาหนูมาตลอดค่ะหนูไม่เคยลืมพี่ดิวค่ะ
โอ้น่ารักมาก น่ารักน่ารัก รักน้องสาวคนนี้มากแล้วก็เขาเป็นคนดีทุกคนแต่ว่าถ้าเขาได้แบบแนวทางหรือแนะไปในที่ดีๆอ่ะเขาก็จะแบบประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับสำหรับพี่ดิวนะที่รักมันไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรมากมายหรอกแต่ว่าวันนี้ สำหรับพี่ดิวอ่ะพี่จะตัดฝ้ายผูกแขนเนี้ยออกแล้วก็พี่จะเอาเชือกเชือกเนี้ยเป็นเชือกที่แบบว่าหายากมากเลยนะแฟนคลับ มันอาจจะดูไม่มีราคานะอาจจะไม่ได้ดูเซอร์ไพรส์มากกว่าคนอื่นนะครับ มันเป็นเชือกที่ดิวตั้งใจที่จะทำให้น้องสองคนนะครับเพื่อเป็นแทนฝ้ายผูกแขนนะครับอันนี้นะครับราคาสำหรับคนบางคนพี่ดิวอ่ะอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีราคาหรือไม่ได้มีเงินทองมากองให้แต่สำหรับเชือกเส้นนี้เวลาเขามองทีไรเขาก็จะนึกถึงพี่ดิวเสมอนะครับ คือพี่อ่ะไม่อยากเอาตรงนะพี่ดิวอ่ะไม่อยากพบน้องที่แบบเงินหรือทองหรือแบบศาสตร์แต่เงินแต่ทองให้แต่อย่างน้อยๆมันเป็นเชือกที่แบบว่าว่าแบบเป็นความทรงจำดีๆสำหรับพี่ที่มีให้ปอแล้วก็ผู้กันในวันนี้
ขอบคุณ
เอ อขอบคุณมากครับอ่ะผู้การมา ผู้การอยากพูดอะไรกับพี่ดิวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ผมก็อยากขอบคุณพี่ดิวครับ เพราะว่าพี่ดิวเองก็ช่วยปลดทุกข์ให้ทั้ง ครอบครัวปอ
อ่ะ
ครอบครัวผม แต่ว่าครอบครัวปอมันก็ครอบครัวผมเนี่ยครับ ก็ มันก็ทำให้ผม
ทุกวันนี้สบายใจขึ้นไหมปอกับผู้การสบายใจไหมลูก
สบายใจขึ้น สบายใจขึ้นครับ
สบายใจขึ้นค่ะ
อืมสบายใจขึ้นแล้วก็ตั้งใจทำงานผู้ใหญ่ที่เขาแบบจ้างงานไปก็เอ็นดูหลายๆคนหลายๆคนก็แบบ support พวกหนู เขาเป็นคนน่ารักตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทุกคนวันนี้สิ่งที่ดิวมอบให้น้องอ่ะมันไม่มีราคาเลยนะแฟนคลับแต่ดิวว่ามันคุณค่าที่มันจะตาตึงที่แบบว่าเขาได้สวมใส่บางทีเขาก็จะถอดได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับที่รักเนี่ยมันก็จะแบบรูดได้อะไรได้แต่อย่างน้อยๆมันคือสิ่งที่แบบว่าเอามาเอามาทดแทนกันบางบางสิ่งบางอย่างนะที่รักมันทดแทนกันไม่ได้ต่อให้คุณเอาเงินร้อยล้านมาซื้อเชือกเส้นนี้คุณก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเชือกเส้นนี้มันมีแค่สองเส้นในโลกครับเออ แต่อันเนี้ยพี่ก็อยากให้หนูเก็บไว้หรือแบบว่าเก็บไว้แบบว่าเป็นสัญลักษณ์ของหนูสองคนนะครับแต่ส่วนเรื่องเงินเรื่องทองหลังไมค์นะครับ เพราะว่าสำหรับพี่ดิวอ่ะพี่ดิวไม่ได้อยากอวดการให้เงินให้ทองกับน้องแล้วแต่พี่ดิวอยากสอนให้น้องเดินไปในทิศทางที่ดีไปเจอคนที่ดีแล้วก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่วันนี้เชื่อไหมพี่ดิวได้ได้ได้อะไรหลายๆอย่างกับน้องแล้วไม่ว่าจะเป็นการ relax กับน้องๆและให้น้องๆเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็ happy มากๆเลยนะครับสำหรับคนไหนที่แบบว่าจะซื้อครีมก็ support พี่ดิวได้ถึงแม้วันนี้อาจจะไม่กดตะกร้าไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยๆดิวเข้าใจแฟนคลับบางคนก็ไม่มีเงินเงินเดือนยังไม่ออกหรืออะไรต่างๆนานาแต่อย่างอยากอยากให้ทุกคนรับรู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับดิวและน้องคนนี้นะครับวันรับปริญญาต้องเรียกพี่นะ
ค่ะ
เข้าใจไหมไม่ว่าวันนี้แสงสุริยันแสงจันทรามันจะดับไปหรือมันยังสว่างโชติช่วงพี่เชื่อว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีคนดูไลฟ์สดหนูให้หนูจำไว้ให้หนูโทรหาพี่ได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นไมค์หรือ น้องอะไรนะน้องบีมมา มีอะไรโทรหาพี่โทรหาพี่บอกพี่ได้ตลอดวันนี้คนอาจจะดูพวกหนูเยอะแต่ถ้าวันหนึ่งคนอาจจะไม่ดูแล้วคนอาจจะกระแสมันอาจจะผ่านไปให้พวกหนูจำไว้ว่าสุดท้ายแล้วคนเรามีเกิดย่อมมีดับ ไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนนะลูกวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อยแต่อย่างน้อยๆก็ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การเติบโตของพวกหนูเติบโตไปได้ไกลมากขอให้หนูเจอคนดีๆพี่ขออวยพรให้พวกหนูเจอคนดีๆเจอสิ่งดีๆเจอเงินเจอทองแล้วก็เจอคนที่ชี้แนะแนวทางในสิ่งสิ่งดีๆต่อไปนะลูกนะรักมากแล้วก็อยากอยากขอบคุณแฟนคลับด้วยถ้าไม่มีแฟนคลับไม่มีคนดูในวันนี้ก็คงไม่มีไม่มีพี่ดิวไม่มีน้องปอไม่มีน้องไมค์ไม่มีน้องบีมไม่มีผู้กันและไม่มีครอบครัวของผู้กันและไม่มีครอบครัวของอย่างแม่ลำเพยอย่างเงี้ยทุกคนที่อยู่ในในที่นี้นะครับดิวเชื่อว่า ใครหลาย ๆ คนที่มองดูอยู่เนี่ยบางทีอาจจะพลาดพลั้งไปบ้างอาจจะทำผิดไปบ้างอาจจะโดนกระแสอะไรต่างๆนานาแต่สุดท้ายแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพวกเราห้าคนขอโอกาสนะครับ รักพวกเราด้วยนะครับถ้าอะไรที่พวกเราทำผิดไปให้อภัยพวกเราด้วยนะครับทุกคน <laughs> ขอบคุณมากครับอ่ะหนูอยากจะบอกอะไรไมค์อ่ะคำพูดด้วยอ่ะแต่ละแต่ละคนเลยไมค์สำหรับไมค์เลย
ก็หนูขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดูหนู ไม่ว่าจะเป็นพี่ดิวนะคะ ที่วันนั้นแพนกล้องมาหาหนูนะคะทำให้ทุกคนรู้จักหนูในทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูทั้งหนูเอ็นดูเพราะว่าหนูมากับเพื่อนแบบว่าหนู support เพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะยัง support เพื่อนเหมือนเดิม แล้วก็ฝากแม่ๆ support หนูด้วยนะคะ
ผมก็ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทุกคนเลยนะครับ ที่สนับสนุนผมจนผมได้มายืนอยู่ในจุดจุดนี้ แต่ว่าผมผู้กันไอ้ผู้ก็ยังเป็นไอ้ผู้คนเดิมเหมือนเดิมครับ
เย้ อาบีมสำหรับบีมอ่ะน้องบีมเนี่ยเป็นน้องใหม่ที่เข้ามานะคะที่เป็นแบบว่าเป็นน้องของผู้กันนะครับอยากบีมอยากจะบอกอะไรให้กับใครหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้บีม
ก็ขอบคุณ
ปิดเพลงแล้ว
พ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับที่ ดูแลแล้วก็เอ็นดูผมนะครับ
อ่า
ก็ขอบคุณพี่ดิวด้วยครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามา ให้โอกาสผม ยัง
แล้วหนูเชื่อไหมว่าชีวิตหนูจะมาถึงถึงจุดนี้
ไม่เชื่อครับ
<laughs> มันคือความดีของหนูที่ทำมาแหละพี่เชื่อความดีจะคุ้มครองเรา ก็ขอบคุณแทนน้องบีมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ support ด้วยวันนี้คนดูเยอะอาจจะกระตุกอาจจะค้างนะแฟนคลับแต่ว่าพี่ดิวไม่ซีเรียสเพราะสุดท้ายแล้วจะได้ไม่ได้มันไม่เกี่ยวแล้วแต่ทุกวันนี้แค่น้องๆได้มาเจอกันเรามาเจอหน้ากันเราก็ happy แล้วนะบางทีอ่ะการเอาน้องๆมาบางทีขายของเกินไปบางทีน้องเขาอาจจะไม่ได้เก่งด้านการขายของแต่วันนี้สำหรับพี่ดิวนะพี่บอกเลยว่าขอ support น้องแบบนี้มีความสุขแล้ววันนี้โคตรมีความสุขเลยทุกคนวันนี้ สองหมื่นสี่พัน คนนะครับสำหรับดิวนะครับดิวคนนี้ก็ขอฝากน้องน้องบีมนะครับฝากน้องๆในทีมนี้ด้วยนะฝากด้วยนะครับทุกคนวันนี้ happy มากทุกคนไม่มีอะไรจะพูดแล้วทุกคนวันนี้ก็สำหรับดิวนะดิวพอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ ดิวรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นย่อมดีเสมอไม่ว่าอะไรที่ทำผิดพลาดไปไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่เคยทำผิดแต่วันนี้ถ้าทำผิดแล้วขอโอกาสสังคมขอโทษขอโทษขอโพยแล้วก็ขอโอกาสอีกสักครั้งได้มีจุดยืนในสังคมแค่นี้ก็ดีใจที่สุดแล้วนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณมากเลยนะวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะพี่อินเพราะว่ามันกระตุกมันกระตุกก็สำหรับพี่นะพี่ก็จะวางลงวางไลฟ์นะครับแล้วไลฟ์หน้าเจอกันจะดู